กราบสวัสดีครับผม ค่ำแล้วครับผม โอ้ กว่าสิได้ครับ นี่ครับ ยังลอยอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ยังลอยครับนี่ ลอยครับ ลอยครับผมนี่ ครับ ช่อนใหญ่ครับผม ช่อนใหญ่ครับ ยังลอยอยู่ ครูบา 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 ครูบาครับผม เออ เหยื่อที่ใช้ อ้าวโหย ค่ายพยัคฆ์ครับผม ครับผม ทำสีใหม่นะครับเนาะ ทำสีใหม่ ครับผม ทำสีใหม่อยู่ อาจจะบ่เห็นคักปานใดครับผมนี่ เนี่ยค่ายพยัคฆ์ครับผม นี่ครับ ตัวปลา คือถึงเลย อู้ นี่ครับนี่ นี่ลอยอยู่นี่ครับนี่ ครับผม ครับผม โอ้ ลึกหลี ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ครับผม เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เฮ้ย ซ้ำกันกับรอกครับผมนี่ ครูบาครับผม ครูบาก็จัดหนักกันครับผม ครูบาครับ ครูบา คุณครับ ท่านนั้นก็ได้ อันนั้นแม็กนะครับผม ครับผม อันนั้นแม็กหยังนอ เพิ่นว่าแม็กคิงแม็ก เพิ่นว่าคิงแม็ก เพิ่นว่า เพิ่นตีเพิ่นก็ได้คือกัน ใหญ่คือกันเท่านั้นก็ได้ อันนี้ 2 กิโลครับผม 2 กิโลครับนี่ นี่ครับ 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 นะครับ นะครับ ครับผม